ธรรมบรรยายของหลักสูตรระยะสั้น1วัน ก่อนอื่นขอทำความเข้าใจกับทุกๆท่านที่มาร่วมปฏิบัติในหลักสูตร1วันนี้เสียก่อนว่า หลักสูตรนี้จัดขึ้นเพื่อกระตุ้นให้ท่านเกิดความบันดาลใจ เกิดความกระตือรือร้นและมีพลังที่จะปฏิบัติธรรมด้วยความขยันหมั่นเพียร จงนั่งปฏิบัติเป็นประจำทุกวัน วันละ2 ครั้ง เช้าเย็นอย่าได้ขาด เมื่อใดก็ตามที่ท่านขาดการปฏิบัติประจำ ไม่ว่าจะเป็นด้วยเหตุผลใดๆ ประโยชน์ที่ท่านได้รับจากการปฏิบัติวิปัสสนาก็จะขาดหายไป ฉะนั้น ในการมาเข้าปฏิบัติหลักสูตร1วันนี้ ขอให้ท่านทั้งหลายจงตั้งจิตอธิษฐานว่า ข้าพเจ้าจะไม่ขาดจากการนั่งปฏิบัติประจำวันเช้าเย็นเป็นอันขาด ไม่ว่าจะได้พบกับอุปสรรคใดๆก็ตาม การที่ท่านต้องรับประทานอาหารทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นวันละ2หรือ3มื้อ ก็เพื่อบำรุงร่างกายของท่าน เช่นเดียวกัน เพื่อเป็นการบำรุงจิตใจของท่าน ท่านก็ไม่ควรที่จะขาดการนั่งปฏิบัติวันละ2 ครั้ง เป็นความจริงที่เราต้องบำรุงร่างกายเพื่อให้มีพลานามัยที่ดี เพราะถ้าสุขภาพร่างกายไม่แข็งแรงเสียแล้ว ก็เป็นไปได้ที่สุขภาพจิตจะพลอยอ่อนแอไปด้วย จึงเป็นการจำเป็นอยู่เองที่ท่านจะต้องรักษาร่างกายของท่านให้แข็งแรงสมบูรณ์อยู่ตลอดเวลา และในขณะเดียวกัน ถ้าท่านปล่อยปละละเลยจิตใจของท่าน จนเกิดมีความป่วยไข้ทางจิตใจ ท่านก็จะไม่สามารถรักษาสุขภาพกายของท่านได้เช่นกัน เพราะหากสุขภาพจิตไม่ดีเสียแล้ว มันก็จะส่งผลไปที่ร่างกายด้วย ข้าพเจ้าจึงยืนยันได้ว่าการรักษาสุขภาพจิตนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญกว่าการรักษาสุขภาพกายเสียด้วยซ้ำไป เพื่อให้ร่างกายแข็งแรง ท่านจำเป็นที่จะต้องออกกำลังกายทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายแบบใด และเพื่อให้จิตของท่านมีสุขภาพดี ท่านก็จะต้องปฏิบัติวิปัสสนาทุกวันเช่นกัน ฉะนั้น ในเมื่อท่านได้มาเข้าปฏิบัติในหลักสูตร1วันนี้แล้ว ก็ขอให้ตั้งเจตจำนงอย่างแน่วแน่เสียแต่บัดนี้ ข้าพเจ้าขอรับรองว่าท่านจะไม่เสียอะไรเลย ในเมื่อท่านมีเวลาที่จะรับประทานอาหาร มีเวลาที่จะออกกำลังกาย ซึ่งก็เป็นผลดีสำหรับตัวท่าน เพราะจะทำให้ท่านมีร่างกายแข็งแรง ในทำนองเดียวกัน ก็จงหาเวลาฝึกฝนจิตด้วยการทำวิปัสสนา ท่านจะไม่เสียอะไรเลย เพราะธรรมะจะช่วยท่าน ยิ่งท่านชำระจิตให้บริสุทธิ์ได้มากเท่าใด ท่านก็จะยิ่งมีพลังจิตที่เข้มแข็งมากขึ้นเท่านั้น จนสามารถที่จะเผชิญกับวิกฤตการณ์ทุกชนิดในชีวิตได้เป็นอย่างดี ชีวิตนั้นมีทั้งขึ้นทั้งลงไม่แน่นอน อย่าคิดว่าท่านจะได้พบแต่สิ่งดีๆในชีวิต และสิ่งที่ท่านไม่ต้องการจะไม่มีวันเกิดขึ้นกับท่าน เพราะกรรมเก่าของท่านนั้น ย่อมจะต้องมีทั้งกุศลกรรมและอกุศลกรรม ธรรมชาติจะต้องให้ผลตามกรรมที่ท่านได้สะสมมา ฉะนั้นท่านจึงจะต้องได้พบกับสถานการณ์ทั้งดีและร้ายอย่างแน่นอน และถ้าท่านไม่ใช่เป็นผู้ปฏิบัติวิปัสสนาที่ดีอะไรจะเกิดขึ้นเล่า ในกรณีที่กรรมดีของท่านกำลังส่งผล ท่านอาจได้พบกับสถานการณ์อันน่าชื่นชมยินดี ซึ่งท่านก็ควรที่จะเพลิดเพลินกับมันให้เต็มที่ไม่มีอะไรผิด แต่จงอย่าได้ยึดติดกับมัน เพราะหากท่านเริ่มพออกพอใจกับมัน และอยากจะให้มันอยู่กับท่านตลอดไป ก็เท่ากับท่านกำลังสร้างความทะยานอยากและเกิดความยึดติด จิตของท่านก็จะขาดความสมดุล ท่านหาได้ชื่นชมกับสถานการณ์นั้นอย่างถูกต้องไม่ เพราะเมื่อสถานการณ์นั้นผ่านพ้นไป ซึ่งมันจะต้องผ่านพ้นไปอย่างแน่นอน มันไม่อาจที่จะคงอยู่ได้ชั่วนิรันดร เนื่องจากทุกๆสิ่งในโลกแห่งนามรูปนี้ล้วนไม่เที่ยง ไม่ช้าไม่นานมันก็จะต้องเปลี่ยนแปลงไป ผ่านพ้นไป ดับไป ยิ่งท่านได้ยึดติดอยู่กับมันมากเท่าไร เมื่อท่านสูญเสียมันไป ความทุกข์ของท่านก็จะยิ่งมากขึ้นเป็นเงาตามตัว ดังนั้น ทุกครั้งที่ท่านคิดว่า ฉันมีความสุข ฉันกำลังได้รับผลจากกรรมดีของฉัน ก็จงสำรวจดูตัวเองเถิดว่า ท่านกำลังเพลิดเพลินยินดีอยู่กับมันด้วยความยึดติดหรือไม่ หรือว่าท่านไม่มีความยึดติดเลย แล้วท่านจะตรวจสอบตัวท่านเองได้อย่างไร การปฏิบัติวิปัสสนานั้น ก็เพื่อที่จะให้ท่านเข้าใจว่า ความรู้สึกทางกายหรือเวทนานั้นจะเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ มีทั้งสบายแล้วก็ไม่สบาย สบายไม่สบาย เมื่อใดที่ท่านได้พบกับเวทนาที่เบาสบาย แล้วท่านก็มีความเข้าใจว่า ฉันกำลังเพลิดเพลินอยู่กับมัน แต่ฉันก็ไม่ได้ยึดติดอะไร ก็นับว่าดีแล้วที่ท่านไม่มีความยึดติด แต่ถ้าในความเป็นจริงนั้น ท่านมีความยึดติดอยู่กับมัน ท่านสังเกตได้ว่า เมื่อสถานการณ์นั้นเปลี่ยนไป แล้วท่านรู้สึกท้อแท้หดหู่ โอ้ การปฏิบัติของฉันแย่ลงเสียแล้ว ฉันเพิ่งเลื่อนไหลสบายสบายอยู่แท้ๆ ตอนนี้มันหายไปหมดแล้ว นี่ก็แสดงว่าท่านไม่ได้ปฏิบัติวิปัสสนาอย่างถูกต้อง ความมุ่งหมายในการปฏิบัติของท่านมีเพียงเพื่อให้ได้พบกับเวทนาที่เบาสบาย หรือแค่ได้ภังคญาณ และเมื่อท่านได้ ท่านก็คิดเอาเองว่าท่านได้ไปถึงจุดหมายปลายทางแล้ว ทั้งๆที่มันเป็นแค่สถานีกลางทางเท่านั้นเอง และท่านก็จะติดอยู่แค่นั้น ท่านจะต้องสำรวจดูว่า เมื่อความรู้สึกเบาสบายเหล่านั้นหมดไปแล้ว ท่านรู้สึกเศร้าเสียใจ มีความทุกข์หรือไม่ หากท่านเกิดความรู้สึกเช่นนั้นนั่นแหละท่านกำลังมีความยึดติด หรือหากความรู้สึกสบายเหล่านั้นหมดไปแล้วแต่ท่านก็ยังยิ้มอยู่ได้เพราะท่านรู้แล้วว่าสถานการณ์เช่นนี้จะต้องผ่านไปหมดไปไม่ช้าก็เร็ว นั่นก็เท่ากับท่านพอใจอยู่กับสถานการณ์นั้นด้วยความไม่ยึดติด ในชีวิตประจำวันของท่านก็เช่นเดียวกัน สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับชีวิตของท่านเพราะกรรมดีของท่านให้ผล ท่านจงชื่นชมยินดีกับมันเถิดไม่มีอะไรผิด แต่ตลอดเวลานั้นท่านจะต้องมีความเข้าใจอยู่เสมอว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนี้ไม่คงทนถาวร มันจะไม่อยู่กับท่านตลอดไป ไม่ว่ากรรมดีที่ทำไว้จะดีสักเพียงไร ผลของมันก็จะไม่คงอยู่ชั่วฟ้าดินสลาย ไม่มีกรรมอะไรที่ไม่มีขีดจำกัด ผลของกรรมก็ย่อมมีขีดจำกัดเช่นเดียวกัน ไม่ช้าก็เร็วมันจะต้องหมดไปผ่านพ้นไป แต่ท่านก็วางเฉยได้ ท่านวางอุเบกขาได้พร้อมๆกับสถานการณ์อันน่าพอใจนี้ เวทนาในกายของท่านก็เบาสบายน่าเพลิดเพลินเช่นเดียวกันแต่ท่านวางเฉยได้ อนิจจัง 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 และด้วยเหตุนี้หรือเหตุนั้นก็ตามสถานการณ์อันน่ายินดีนั้นหมดไปไม่มีอีกแล้วแต่ท่านก็ยังยิ้มรับมันได้ ฉันรู้ฉันรู้อยู่แล้วมันจะต้องสิ้นสุดลงมันจะต้องผ่านพ้นไป มันหมดสิ้นไปแล้วก็ช่างมันฉันจะปฏิบัติให้มากขึ้นฉันไม่ได้เสียอะไรเลย ถ้าท่านไม่เสียความสมดุลของจิต ถ้าท่านไม่ขาดอุเบกขาท่านจะไม่เสียอะไรเลย แต่ถ้าท่านขาดอุเบกขาเสียแล้วท่านจะหมดสิ้นทุกอย่าง ในทันทีที่จิตของท่านไม่มีอุเบกขาท่านก็จะเริ่มสร้างอกุศลสังขารอย่างใดอย่างหนึ่งขึ้นมาท่านอาจจะสร้างความอยากอย่างรุนแรงต่อประสบการณ์อันน่าเพลิดเพลินยินดีนั้นหรือสร้างความเกลียดชังอย่างรุนแรงต่อสถานการณ์อันไม่พึงประสงค์ที่กำลังเผชิญอยู่ทั้งสองอย่างนี้ล้วนเป็นอันตรายต่อท่านทั้งคู่ ท่านกำลังเพิ่มพูนกิเลสในตัวท่านซึ่งหมายความว่าท่านกำลังเพิ่มพูนความทุกข์ในอนาคตของท่าน จงเข้าใจเถิดว่าท่านนั่นแหละคือนายของตัวท่านเองไม่ใช่ใครอื่นที่ไหน ท่านสร้างอนาคตของท่านเอง ไม่มีใครที่จะสร้างอนาคตให้ท่านได้อัตตาหิอัตโนนาโถตนแลเป็นที่พึ่งของตนอัตตาหิอัตโนคติตนแลเป็นคติของตนจะเป็นทุกขติหรือสุคติก็ตามท่านจะสร้างอนาคตที่มืดมนให้แก่ตัวของท่านเองด้วยอวิชชาก็ได้ หรือท่านก็อาจจะสร้างอนาคตอันสดใสให้แก่ตัวท่านเองด้วยปัญญาก็ได้ อนาคตของท่านขึ้นอยู่กับตัวท่านเองไม่ใช่ใครอื่นเลย แต่ขอให้เข้าใจด้วยว่าทันทีที่ท่านมีความเข้าใจในธรรมะอย่างถูกต้องและเริ่มประพฤติตนอยู่ในธรรมพลังแห่งธรรมะทั้งที่มองเห็นได้และมองไม่เห็นพลังอันเป็นกุศลทั้งหลายก็จะมาส่งเสริมท่าน พลังแห่งธรรมะจะช่วยส่งเสริมท่านได้อย่างไร กระแสสั่นสะเทือนจากตัวท่านจะประสานเข้ากับกระแสสั่นสะเทือนของท่านผู้ตั้งอยู่ในธรรมอื่นๆทั้งที่เป็นมนุษย์และไม่ใช่มนุษย์ผู้ซึ่งจะแผ่พลังสั่นสะเทือนอันเป็นกุศลออกมาตลอดเวลาหรือเกือบตลอดเวลา และเมื่อกระแสสั่นสะเทือนจากตัวท่านประสานเข้ากับพลังสั่นสะเทือนอันเป็นธรรมะเหล่านั้นพลังสั่นสะเทือนอันเป็นกุศลของท่านก็จะเข้มแข็งขึ้นแรงกล้าขึ้น ท่านจะมีกำลังมากขึ้นซึ่งทั้งหมดนี้จะเป็นไปได้ก็ต่อเมื่อท่านได้สร้างกระแสสั่นสะเทือนอันเป็นกุศลขึ้นมาเท่านั้น หากท่านสร้างแต่อกุศลกรรมสร้างกระแสสั่นสะเทือนอันเป็นอธรรมขึ้นมาแล้วยังหวังว่าจะเกิดปาฏิหาริย์ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือท่านคอยคุ้มครองท่านก็เท่ากับท่านกำลังหลงผิดไปแล้วท่านกำลังหลอกตัวเองอยู่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยท่านได้อย่างไรในเมื่อท่านไม่ได้ประพฤติธรรม หากตลอดเวลาท่านเฝ้าแต่สร้างพลังสั่นสะเทือนที่เต็มไปด้วยกิเลสคือความโลภความโกรธความหลง แล้วจะหวังให้เกิดปาฏิหาริย์ได้อย่างไร มันเป็นสิ่งที่ขัดแย้งกับกฎขัดแย้งกับธรรมะขัดแย้งกับธรรมชาติอย่างแท้จริง การที่จะได้รับพลังธรรมะจากทั่วทั้งโลกท่านจะต้องสร้างพลังสั่นสะเทือนอันเป็นกุศลขึ้นในตัวของท่านเอง สร้างกุศลสังขารขึ้นภายในตัวแม้จะได้พบกับความผันแปรต่างๆในชีวิตท่านก็ยังคงมั่นคงอยู่ในธรรมแล้วท่านจะพบว่าท่านจะเริ่มได้รับพลังจากภายนอกพลังจากภายในของท่านมีอยู่แล้วและท่านก็จะได้รับพลังสนับสนุนจากภายนอกด้วย ท่านจะได้รับกระแสเมตตาจากบรรดาเทพผู้ทรงคุณธรรมผู้ซึ่งปฏิบัติธรรมด้วย แล้วการปฏิบัติของท่านก็จะยิ่งเข้มแข็งขึ้น ท่านจะสามารถเผชิญกับปัญหาของท่านได้ดีขึ้น และเมื่อท่านสามารถรักษาอุเบกขาเอาไว้ได้ โดยไม่ได้มีปฏิกิริยาตอบโต้กับสถานการณ์อันไม่น่าพอใจที่กำลังเผชิญอยู่แล้วอะไรจะเกิดขึ้น กิเลสเก่าๆที่ท่านได้สะสมไว้ก็จะผุดโผล่ขึ้นมาบนพื้นผิวแล้วก็ดับไป ผุดโผล่ขึ้นมาที่พื้นผิวของจิตแล้วก็ดับไป กระบวนการเพิ่มพูนกิเลสจะหยุดลงกระบวนการขจัดกิเลสก็จะเริ่มขึ้น แม้อกุศลกรรมที่เราเคยทำไว้แต่อดีตจะส่งผลอันไม่น่าพึงพอใจเช่นไร แต่มันก็ไม่อาจจะคงอยู่ตลอดไป มันไม่คงอยู่ได้ตลอดไป มันจะต้องสิ้นสุดลงมันจะต้องผ่านไปดับไป แต่นั่นแหละทุกสิ่งย่อมขึ้นอยู่กับตัวท่านที่จะให้มันจบสิ้นลงโดยเร็วหรือจะให้มันคงอยู่กับท่านต่อไป ถ้าท่านปล่อยให้กระบวนการเพิ่มพูนกิเลสทำงานของมัน สถานการณ์อันไม่น่าพอใจนี้ก็จะยิ่งเพิ่มพูนขึ้นเพิ่มพูนขึ้นเพิ่มพูนขึ้น มันเพิ่มมากขึ้นและจะยิ่งเพิ่มมากขึ้นต่อไป เวลาแห่งความทุกข์ของท่านก็จะยาวนานออกไป ยาวนานออกไปยาวนานออกไป แต่ตรงกันข้าม เมื่อท่านได้พบกับสถานการณ์อันไม่สุขสบาย ท่านได้พบกับความเจ็บปวดทางกายหรือได้ประสบกับสิ่งที่ไม่ชอบไม่พอใจและท่านก็ยิ้มรับมันเพราะท่านรู้ว่ามันจะไม่คงอยู่ตลอดไปมันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงไปอย่างแน่นอนไม่ช้าก็เร็วมันจะต้องเปลี่ยนแปลงไป นั่นคือการที่ท่านได้หยุดกระบวนการเพิ่มพูนกิเลสลงแล้วและท่านได้เริ่มกระบวนการขจัดกิเลสขจัดกิเลสที่ท่านได้สะสมเอาไว้ชั้นแล้วชั้นเล่ากระบวนการขุดลอกกิเลสจะดำเนินไป แล้วเวลาแห่งความทุกข์ของท่านก็จะหดสั้นลงสั้นลงทุกที ท่านคือผู้ที่กำหนดอนาคตของท่านเป็นผู้ลิขิตอนาคตของท่านเองมิใช่ใครอื่น ท่านเองคือผู้ที่จะทำให้ชีวิตในภายภาคหน้าของท่านราบรื่นหรือขรุขระ ทุกสิ่งขึ้นอยู่กับตัวท่าน แต่ท่านจะกำหนดอนาคตของท่านได้ก็ต่อเมื่อท่านเป็นนายของปัจจุบันเท่านั้น ท่านรู้ว่าเวลานี้กำลังมีอะไรเกิดขึ้นทั้งภายนอกตัวท่านและภายในตัวท่าน และท่านก็อยู่เหนือสถานการณ์นั้น ท่านวางเฉยได้ท่านไม่ทำปฏิกิริยาปรุงแต่งตอบโต้ท่านไม่สร้างสังขารใหม่ท่านไม่ยอมให้ความทุกข์ของท่านเพิ่มพูนขึ้น นั่นแหละ คือการที่ท่านเป็นผู้กำหนดอนาคตของท่านเอง และอนาคตของท่านก็จะมีแต่ความสว่างไสว แต่ถ้าท่านไม่รู้จักควบคุมสถานการณ์ท่านทำให้กระบวนการสั่งสมสังขารเกิดขึ้นก็เท่ากับท่านเอง คือผู้ที่ทำให้ชีวิตภายภาคหน้าของท่านมีแต่ความมืดมน ทั้งหมดนี้เป็นความรับผิดชอบของท่านแต่ผู้เดียวไม่ใช่ใครอื่นเลย จงเข้าใจในกฎของธรรมะ นี่ไม่ใช่เป็นศรัทธาที่งมงายท่านจะรู้ได้ด้วยตนเองเมื่อท่านปฏิบัติไปเรื่อยๆ ท่านจะรู้ได้เองว่าธรรมะช่วยท่านได้อย่างไร ท่านพยายามปกปักรักษาธรรมะในตัวของท่าน ธรรมะก็จะคุ้มครองท่านแต่ถ้าท่านไม่รักษาธรรมะไว้ภายในตัวแล้วหวังว่าปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นกับท่านนั่นคือความหลงผิดเป็นความหลงผิดโดยแท้จงอย่าได้หลงผิดไปเลย ในอดีตที่ผ่านมาท่านได้พบกับความทุกข์ทรมานมามากแล้ว จงอย่ามีความทุกข์อีกต่อไปเลย ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับชีวิตของท่านก็จงอย่าได้มีความทุกข์เลย ท่านจงรักษาอุเบกขาเอาไว้ รักษาอุเบกขาในส่วนลึกของจิตด้วยประสบการณ์ในการเฝ้าสังเกตเวทนา จะทำให้ท่านสามารถลงไปถึงระดับลึกของจิตและวางอุเบกขาได้แล้วท่านก็จะปลอดภัยท่านจะปลอดภัย ท่านเริ่มการปฏิบัติด้วยการถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์เป็นที่พึ่ง ขอให้เข้าใจให้ถูกต้องว่า นี่ไม่ใช่เป็นพิธีกรรมที่จะให้ท่านเปลี่ยนศาสนา ธรรมะที่บริสุทธิ์นั้นไม่เกี่ยวอะไรกับการจัดตั้งศาสนา แต่เป็นการยอมรับในกฎธรรมชาติ การที่ท่านถึงพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง ก็คือการที่ท่านได้มอบตัวให้แก่ความรู้แจ้งเห็นจริง และเชื้อแห่งความรู้แจ้งเห็นจริงที่มีอยู่ภายในตัวท่าน ความรู้แจ้งเห็นจริงภายในตัวของท่านเองนั่นแหละ ที่จะคุ้มครองท่าน เป็นที่พึ่งให้แก่ท่าน มิใช่ผู้ใดอื่น ไม่มีพระพุทธเจ้าเบื้องบนที่ไหนที่จะมาคุ้มครองท่าน องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ทรงเป็นผู้ชี้ทางให้กับเรา และท่านมาที่นี่ก็เพื่อที่จะเดินไปตามทางที่ทรงชี้ การที่ท่านถึงพระธรรมเป็นที่พึ่ง ก็มิใช่พระธรรมในลัทธินิกายใด ท่านมีศีล มีสมาธิ มีปัญญาเป็นที่พึ่งของท่าน ท่านกำลังทำตัวของท่านให้ตั้งมั่นอยู่ในศีล สมาธิและปัญญา แล้วท่านก็จะพบว่า ธรรมะนั้นคุ้มครองท่าน ธรรมะคุ้มครองท่าน การที่ท่านถึงพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง ก็มิใช่พระสงฆ์ของลัทธินิกายใด พระสงฆ์ในที่นี้หมายถึงหมู่ชนผู้มีความบริสุทธิ์ จะเป็นผู้ใดก็ตามที่มีจิตใจอันบริสุทธิ์ ไม่ว่าจะอยู่ใกล้หรือไกล เป็นมนุษย์หรือไม่ใช่มนุษย์ ซึ่งท่านก็ได้เริ่มรู้สึกถึงพลังสั่นสะเทือนอันบริสุทธิ์ของท่านเหล่านั้นแล้ว เพราะตัวท่านเองก็กำลังเริ่มสร้างพลังชนิดเดียวกันนั้นด้วย จงทำความเข้าใจให้ตลอดมันคา เข้าใจวิธีการปฏิบัติโดยตลอด จงอย่ายอมให้หนทางนี้เป็นหนทางที่แบ่งแยกลัทธินิกาย หนทางนี้เป็นหนทางสากล เป็นกฎธรรมชาติ ท่านปลูกต้นไม้ชนิดใดไว้ ท่านย่อมได้ผลไม้ชนิดนั้น ท่านสร้างสังขารชนิดใดไว้ ท่านย่อมจะได้รับผลของสังขารนั้น สิ่งที่ท่านกระทำไปแล้วในอดีต ท่านได้ทำลงไปแล้ว บัดนี้ท่านจะต้องยอมรับในผลของมัน จงยอมรับในผลที่เกิดขึ้นด้วยปัญญา แล้วท่านก็จะได้พบว่า ท่านกำลังขจัดสังขารเก่าๆ ที่ชั่วร้ายออกไป ท่านคือนายของปัจจุบัน สังขารปัจจุบันจะต้องไม่เป็นอกุศลสังขาร ท่านจะไม่สร้างอกุศลสังขารอีกต่อไป บัดนี้ท่านเป็นนายของตัวท่านเองแล้ว นี่คือสิ่งที่ขอมอบให้แก่ผู้ปฏิบัติวิปัสสนาทุกคน ท่านคือนายของตัวท่านเอง ท่านคือผู้ควบคุมสถานการณ์ที่เกิดกับท่านในปัจจุบัน และนี่คือการที่ท่านจะสามารถควบคุมอนาคตของท่านด้วย นี่คือวิธีการที่จะทำให้ท่านหลุดพ้นจากความทุกข์ในอนาคต และนี่คือวิธีการที่จะทำให้ท่านได้ชื่นชมกับสันติสุข และความสอดคล้องกลมกลืนในภายภาคหน้า เพราะท่านได้รักษาอุเบกขา เจริญอุเบกขา และมั่นคงในอุเบกขา จงมีความเข้าใจในธรรมะ และเจริญก้าวหน้าต่อไปบนเส้นทางธรรม จงงอกงามในธรรม รุ่งเรืองในธรรม ขอให้ทุกท่านจงได้ชื่นชมกับผลอันประเสริฐของธรรมะ ขอให้ทุกท่านจงได้พบกับความสงบอันแท้จริง มิตรไมตรีอันแท้จริง ความสุขที่แท้จริง
Bhavat Sarva Mangalam Bhavat Sarva Mangalam Bhavat Sarva Mangalam.